ความคืบหน้าล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มีนารู้ชะตาพญานาค เฉลยแล้ว ลุงพลเดินแบบกาชาดฝีมือผู้ใหญ่นิ่ม เปิดเส้นตายทุบไม่ทุบพญานาค กรณีน้องชมพู่อายุ สาม ปี สูญหายจากบ้านพักอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม จนไปพบศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟห่างจากบ้าน ห้า กิโลเมตร ต่อมานายชัยพลวิภา ลุงเขยของน้องชมพู่ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ได้แสดงอาการคุกคามสื่อมวลชนจนเกิดเป็นข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป หลังจากที่ถูกนำตัวเข้าเครื่องจับเท็จ กระทั่งเจ้าหน้าที่ปทส.ลงพื้นที่บ้านกกอกจังหวัดมุกดาหาร เพื่อตรวจสอบพื้นที่บริเวณจุดสร้างพญานาค ข้อเสนอให้กำนันตำบลกกตูมและผู้ใหญ่บ้านกกอกทำประชาคมจากชาวบ้าน สิบหก หมู่บ้าน ในตำบลกกตูมเพื่อฟังความคิดเห็นจากชาวบ้าน นับคะแนนคนที่เห็นด้วยหรือเห็นต่างว่าจะให้รื้อถอนรูปปั้นพญานาคหรือคงเอาไว้สร้างสาธารณประโยชน์ โดยผลการทำประชาคมจะไม่มีผลต่อการรื้อถอนหรือคงไว้ของรูปปั้นพญานาค แต่ผลของประชาคมจะถูกใส่เข้าไปในสำนวนคดีรุกป่าสงวนของลุงพล และศาลจะเป็นผู้ตัดสินว่ารูปปั้นพญานาคจะถูกคงไว้หรือรื้อถอน ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้ออกมาไลฟ์สดระบุว่าสัปดาห์หน้าตนเตรียมที่จะเข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ปทส.และนำหลักฐานเพิ่มเติมดำเนินคดีกับบางกลุ่มที่ร่วมกันตัดไม้ ทีมข่าวได้เดินทางไปพูดคุยกับนายเทคนิคพรานเนื้อกำนันตำบลกกตูม เปิดเผยว่าสำหรับการทำประชาคมทางปทส.ให้เวลาสองสัปดาห์ ซึ่งในส่วนนี้เทศบาลตำบลกกตูมจะเป็นผู้ดูแลและจัดการทำประชาคม แต่ยังไม่ทราบว่าจะใช้วิธีการลงคะแนนเสียงหรือการยกมือในการทำประชาคม โดยจะเริ่มทำประชาคมจากหมู่บ้านกกอกก่อนว่า มีชาวบ้านมีความคิดเห็นอย่างไร และหลังจากนั้นก็จะทำประชาคมจนครบ สิบหก หมู่บ้าน ทั่วตำบลกกตูม ซึ่งผลการทำประชาคมจะไม่สามารถตัดสินได้ทันทีว่าจะมีการรื้อถอนพญานาคหรือไม่ แต่จะนำผลของการทำประชาคม ส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ปทส.แนบไปในสำนวนคดีรุกป่าของลุงพล และสุดท้ายศาลจะเป็นผู้ตัดสินเองว่าจะรื้อถอนหรือไม่ อย่างไรก็ตามสำหรับตนแล้วรู้สึกเสียดายรูปปั้นพญานาคที่บ้านลุงพล และอยากให้คงเอาไว้เช่นนี้ แต่ไม่ว่าผลของการทำประชาคมจะออกมาอย่างไร ก็พร้อมที่จะยอมรับและปฏิบัติตาม คดีน้องชมพู่ พบพิรุธรถแบ็คโฮของเล่น คดีน้องชมพู่โผล่บนภูเขา พยานคดีน้องชมพู่เปิดเผย ให้ข้อมูลสำคัญเรื่องรถแมคโครของเล่น ที่หลังเกิดเหตุยังพบอยู่ด้านล่าง แต่ต่อมา หลักฐานชิ้นนี้ไปโผล่บนภูเขา พร้อมตั้งข้อสังเกต พฤติการคนร้าย คาดมีการวางแผนก่อเหตุ และพยายามอำพรางคดี ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ล่าสุด มีพยานสองคนได้เข้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักฐานสำคัญคือรถแมคโครของเล่น ที่ตำรวจพบบนภูเหล็กไฟ ห่างจากศพประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร เมื่อ สิบหก พฤษภาคม ในช่วงที่มีการระดมกำลัง กันหาหลักฐานทางคดี พยานคนแรกที่อยู่บ้านในซอยเดียวกันกับน้องชมพู่ ระบุว่า วันเกิดเหตุ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่น้องหายตัวไป ตนเองทราบข่าวจากพี่สาวน้อง ประมาณ เก้าโมง จากนั้นได้ชักชวนเพื่อนบ้านไปตามหา โดยเริ่มจากจุดที่น้องหายตัวไปคือ ใต้ต้นมะม่วง หน้าบ้านน้าสาวของน้องชมพู่ ซึ่งพยานจำได้ว่าทันทีที่เดินมาถึง เห็นดินเป็นรอยลักษณะคล้ายเด็กนั่งเล่น ใกล้กันพบหลุมที่สุนัขขุดเอาไว้ และถัดไปยังพบกระป๋องอีก หนึ่งถึงสอง ใบ ที่สำคัญพยานยืนยันว่าพบรถแบ็คโฮของเล่น อยู่ในบริเวณนี้ด้วย ซึ่งสร้างความประหลาดใจมาก หลังจากพบศพน้องสองวัน และมีข่าวว่าพบรถของเล่นคันนี้อยู่บนภูเหล็กไฟ พยานอีกคนก็ให้การในแนวเดียวกัน ต่างกันที่คนนี้บอกว่า เหมือนจะเห็นรถของเล่นถูกวางทิ้งไว้สองคัน แต่อย่างไรก็ตามยืนยันว่า พบเห็นรถแบ็คโฮของเล่น ซึ่งเป็น หลักฐานสำคัญอยู่ในบริเวณนี้ หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปแล้ว ข้อมูลจากพยานสองคนตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลเพิ่มเติม โดยมีการตั้งข้อสันนิษฐานว่า ถ้าหากวันเกิดเหตุ มีคนพบเห็นรถของเล่น อยู่ด้านล่าง และเหตุใดหลังพบศพน้อง หลักฐานชิ้นนี้จึงไปอยู่บนภูเขาภูเหล็กไฟใกล้กับศพได้ เป็นไปได้หรือไม่ ที่คนร้ายจะเป็นคนใกล้ชิดที่ย้อนกลับมาหยิบรถของเล่นคันนี้ขึ้นไปอำพรางภายหลัง ขณะที่ ด้านป้าแตนป้าของน้องชมพู่นั้นบอกว่า ผ่านมากว่า ห้าสิบเอ็ด วันแล้ว ยอมรับว่ากังวลใจ ที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ ซึ่งเมื่อสองวันก่อนตนเองและลูกถูกตำรวจเชิญไปพูดคุย ซึ่งตนเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี นอกจากนี้ป้าแตนยังบอกอีกว่า มีหมอธรรมจากจังหวัดบุรีรัมย์มาบอกว่าคนร้ายที่ก่อเหตุเป็นคนใกล้ตัว รูปร่างสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ตัวคนร้าย ไม่ได้ตั้งใจฆ่า แค่จะมาเล่นด้วยเฉยๆ แต่ด้วยความไม่รู้จะทำยังไง จึงเอาร่างไปไว้ ที่ภูเหล็กไฟ ก่อนถอดเสื้อผ้า อำพรางศพ พร้อมบอกอีกว่าจากคำพูดของหมอธรรม ตนเองเชื่อว่าคนร้ายไม่ได้มีเจตนาเพราะ คนในหมู่บ้านกกอกนั้นไม่มีที่ใจคอโหดร้าย ขณะที่ครอบครัวน้องชมพู่นั้นได้นำพระประธานปางชนะมารไปถวายที่วัด ถ้ำภูผาแอก เพื่ออุทิศส่วนกุศล ให้กับน้อง นอกจากนี้ครอบครัวยังได้ไปเปิดเจดีย์ใส่อัฐิเพื่อตรวจสอบว่ามีบุคคลมาขโมยกระดูกหรือไม่ ปรากฏว่าทุกอย่างยังอยู่ครบ แต่กลับมีมดดำขึ้นเป็นจำนวนมาก ซึ่งเจดีย์อันอื่นไม่มี แม่จึงเชื่อว่า มดดำทั้งหมดมาอยู่เป็นเพื่อนน้อง คดีน้องชมพู่ ตำรวจนำตัวลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ จับพิรุธคดีน้องชมพู่ ตำรวจนำตัวลุงพลป้าแตนเข้าเครื่องจับเท็จ ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง ปทุมธานี พิสูจน์ความบริสุทธิ์คดีน้องชมพู่ คุมเข้มไม่ให้เห็นตัวลุงพลป้าแตน ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง สำนักงานพิสูจน์หลักฐาน ตำรวจจังหวัดปทุมธานี นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแตน ถูกตำรวจนำตัวมาที่ปทุมธานี เพื่อเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์ ใช้เครื่องจับเท็จ ในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ กระบวนการสอบสวนเริ่มขึ้นเมื่อ สิบนาฬิกาสามสิบนาที แยกห้องสอบปากคำทั้งสองคน โดยจะมีนักจิตวิทยาร่วมสอบปากคำเพื่อสังเกตอากัปกิริยาในการตอบคำถาม รวมทั้งการใช้เครื่องจับเท็จ ถือเป็นกระบวนการทางกฎหมายเพื่อนำไปประกอบสำนวนคดี แต่ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ยืนยันว่าจะเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ แต่ผลที่ได้จะใช้เป็นส่วนหนึ่งของสำนวนคดี คาดว่าการสอบวันนี้จะใช้เวลายาวถึง เก้า ชั่วโมง มีรายงานว่าคดีนี้จะสรุปผล ให้เสร็จภายในใกล้ๆนี้ ก่อนหน้านี้ตำรวจเชิญตัวคนใกล้ชิดน้องชมพู่มาเข้าสู่กระบวนการเข้าเครื่องจับเท็จ ตั้งแต่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวม เจ็ด ราย วันที่ ห้า มกราคม หกสี่ น้องสดิ้งพี่สาวน้องชมพู่ถูกเชิญมาเข้าสู่กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นคนแรก ใช้เวลาซักถามประมาณหนึ่งชั่วโมง ไม่ได้เข้าเครื่องจับเท็จเพราะเป็นเยาวชน หลังจากนั้นนายอนามัยพ่อของน้องชมพู่เป็นคนที่สองที่ถูกสัมภาษณ์ก่อนเข้าเครื่องจับเท็จใช้เวลาสามชั่วโมงและนางสาวิตรีแม่น้องชมพู่เป็นคนที่สามที่ถูกสัมภาษณ์ก่อนเข้าเครื่องจับเท็จใช้เวลาสามชั่วโมงเช่นกัน นอกจากนี้ยังมีนางจุไรพรหรือน้าต่ายและน้าเสริมน้าเขย และน้าฝน สำหรับคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้นอายุสามขวบหายไปตั้งแต่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม ก่อนพบเป็นศพอยู่กลางป่า ภูเขาภูเหล็กไฟ ในหมู่บ้าน แต่เป็นแปดเดือนที่ยังไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัดถึงเหตุการณ์ การตายของน้องชมพู่หรือใครพาน้องชมพู่ขึ้นไปก็ไม่สามารถสรุปคดีนี้ได้ โดยพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแถลงข่าวหลังจากได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสรุปคดีไว้น้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพ บนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง